สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ วันนี้วันอะไรคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนหรือปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีนหรือชาวจีนทุกคนนะคะคุณครูก็ขอให้ นักเรียนผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายจีนหรือไทยนะคะมีกินมีใช้ร่ำรวยตลอดทั้งปีเฮงเฮงปังปังไปเลย นะคะ จะสอบกลางภาคแล้วนะ ตารางสอบกลางภาคออกมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านหนังสือด้วยนะ ก็ จะมีเสียงแทรกเล็กน้อยเนาะเพราะว่าครูอัดที่โรงเรียนแล้วก็อัดตอนเลิกโรงเรียนก็จะมีเสียงประกาศนะคะแต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคสำหรับการเรียนการสอนพวกเรานะ ทีนี้คาบนี้ชั่วโมงนี้นะคะหนังสือที่เราจะใช้เรียนนะคะจะอยู่นี่เลย วรรณคดีนะคะวรรณคดีลำนำเปิดไปที่หน้า144บทที่6ค่ะห้องสมุดป่า ห้องสมุดป่าเป็นยังไงคะ ห้องสมุดป่า ในนี้ ที่จริงแล้วคุณครูสอนไปตั้งแต่เทอมที่1เรื่องสุภาษิตสำนวนคำพังเพยกลอน4นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนอีกเพราะว่าเป็นบท สุภาษิตให้ข้อคิดสอนใจนะคะเป็นบทอาขยาน ของ ชั้นประถมศึกษาปีที่4ของเราที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะอ้าวไหนใครเคยไปวัด หรือเดินเข้ามาในโรงเรียน ก็จะมีป้ายติดใช่ไหมไปวัดแล้วต้นไม้พูดได้ต้นไม้พูดว่าอะไรคะครูฉันร้อนรดน้ำฉันหน่อยเหรออ้าวไม่ใช่แต่มันคือป้ายข้อความส่วนมากจะเป็น สุภาษิตหรือคำสอนหรือข้อคิดหรือคำคมนะคะเพื่อที่จะเตือนใจให้สติพวกเรานั่นเองนะคะมาดูในหน่วยนี้ ในหน่วยนี้นะคะ สุภาษิตที่นักเรียนจะได้เรียนก็คือพฤกษบกาสรแล้วก็ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรานะคะ ก็คุณครูก็จะบอกตัวอย่างคำพังเพยสุภาษิตสำนวนการใช้สำนวนสุภาษิตแต่งบทร้อยกรองคำขวัญนะคะ บทอาขยาน ที่จะได้เรียนก็คือบทพฤกษบกาสรนะคะอ่านว่าพฤกษบกาสรนะคะทีนี้ก็มีหลายคนที่จะถกเถียงกันนะเดี๋ยวก่อนที่จะมาพูดถึงสุภาษิตคำพังเพย มาบทนี้เห็นชัดไหมถ้าเห็นไม่ชัดมาตรงนี้ก่อน คุณครูอ่านเป็นร้อยแก้วให้ฟังก่อนนะคะอ่านว่าพฤกษบกาสรอีกกุญชรอันปลดปรง โคทนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกานะคะบทประพันธ์นี้นะจะอยู่ที่ หน้า151ของวรรณคดีลำนำนะคะเป็นการประพันธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้านะคะกรมพระปรมานุชิตชิโนรส นะคะเป็นผู้ประพันธ์ไว้แล้วก็มีการถกเถียงกันเลยว่าลักษณะคำประพันธ์ของบทนี้เป็นอะไรเป็นฉันหรือว่าเป็นกาพย์ ที่จริงนะคะลักษณะของคำเนี่ย จะเรียกเป็นฉันก็ได้ จะเรียกเป็นกาพย์ก็ได้ บังคับฉันทลักษณ์ของกาพย์ ก็จะเข้ากับลักษณะของกาพย์ยานี11ตรงไหน หนึ่งวรรคมี5คำเห็นไหมพฤษภกาสร อีกหรือที่ถกเถียงกันก็คือตรงเนี้ยที่ว่าพฤษภพอพานพอสำเภาตรงเนี้ยจะออกเสียงอะกึ่งเสียงได้หรือเปล่านะคะแต่ตามหลักภาษาจะอ่านว่าพฤษภเพราะว่าคำว่าพฤษภเนี่ยมันแปลว่าวัวนะคะพฤษภกาสรก็มันก็เลยอ่านว่า พฤษภเนี่ย มันแปลว่าวัวไงมันก็เลยต้องอ่านว่าพฤษภ กาสรนี่แปลว่าควายนะคะแปลตามตัวแปลว่าควาย ทีนี้บางคนบอกว่าพฤษภพระกาสรได้ไหมออกเสียงอ่านกึ่งเสียงเพื่อที่จะเลื่อนเสียงให้มันเหมือนเข้ากับลักษณะคำประพันธ์ของกาพย์ยานีนะคะบางตำราก็ว่าอนุโลมบางตำราก็อ่านว่าพฤษภที่แปลว่าวัวเลยนะคะแต่คุณครูจะให้เรียนอ่านว่าพฤษภกาสรนะคะ พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปรงโททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา นะคะคุณครูถอดความหมายออกมาว่า สัตว์ใหญ่ๆสัตว์ต่างๆที่มีเขา มีเขี้ยวมีเล็บมีงามีงวงมีกระดูกใหญ่ๆ เช่นวัวควายกุญชรเนี่ยแปลว่าช้างนะคะกุญชรนี่แปลว่าช้าง อีกกุญชรอันโปรดโปรงก็คือเวลาที่เขาตายไปแล้วโททนโทก็คือฟันนะคะทนฟันเสน่ห์เขี้ยวงาเขานะคะ โททนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีก็คือพวกสัตว์พวกนี้เวลาที่เขาตายไปแล้วเขาก็จะเหลือเขาเหลืองาเหลือเขี้ยวเหลือฟัน เอาไว้ ให้ดูต่างหน้าก็คือเหลือไว้นะคะแต่มนุษย์เนี่ยนรชาติเนี่ยแปลว่ามนุษย์คนนรชาติวางวายคนเมื่อตายไปแล้วก็คือ หมดไปเลยกระดูกมีใครเอากระดูกมาแขวนคอไหมไม่มีมลายสิ้นทั้งอินทรีย์มลายก็คือหายไปนะคะอินทรีย์แปลว่าร่างกายสถิตแปลว่าอยู่สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาโลกาก็คือโลกนั่นแหละนะคะ ยังอยู่แต่ความดีหรือว่าความชั่วนะคะสุภาษิตบทนี้ก็เลยสอนใจให้นักเรียนทำความดีมีเมตตามีจิตสำนึกสาธารณะนั่นเองนะคะ ทีนี้ อันนี้คือ คำประพันธ์สุภาษิตที่ใช้สอนใจนักเรียนบทที่จะได้เรียนคือพฤกษบกาสรนะคะแล้วก็ปากเป็นเอกนะคะปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตรา นะคะเพราะเพื่อที่จะสอนใจให้นักเรียนทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นนะคะทำประโยชน์แก่สังคมนั่นเองนะ ทีนี้อยู่ในแบบฝึกหัดมีแต่ยังไม่ให้ทำคุณครูให้เรียนรู้บทประพันธ์บทนี้ก่อนนะ แล้ว เราก็จะได้เรียนบท ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตราซึ่งเป็นคำประพันธ์สุภาษิตที่สอนใจให้นักเรียนทำความดีขยันเรียนหนังสือเพื่อที่จะมาเป็นพลเมืองที่ดี เป็นทรัพยากรบุคคลที่ดีของชาติต่อไปนะคะ มา บทอาขยานหรือว่าบทร้อยกรองเนี่ยนะคะที่ผู้ประพันธ์ หรือผู้แต่งเป็นผู้รอบรู้แต่งขึ้นมาในแต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็นกลาบเป็นกลอนเป็นโคลงเป็นฉัน บทดอกสร้อยสุภาษิตหรือบทกลอน4กลอน6กลอน8อะไรใดๆก็ตามนะคะ แต่งขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ความคิดคติสอนใจหรือแนวปฏิบัติหรือแนวปฏิบัติที่ถูกต้องถูกที่ นะคะให้กำลังใจปลอบขวัญ ผู้อ่านหรือผู้นำไปใช้เนี่ยให้เกิดปัญญาประเทืองปัญญาเกิดปราชญ์ขึ้นมานะคะแล้วเขาก็จะเลือกสรรถ้อยคำที่ประณีตไพเราะกินใจถูกฉันทลักษณ์ด้วยนะคะเมื่อได้อ่านแล้วเราก็จะเกิดความประทับใจชอบ มีสาระที่ควรค่าแก่การจดจำเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นมรดกที่ควรค่าแก่การรักษาทำไมอ่ะคุณครูชอบให้อ่านทำนองเสนาะเพราะว่า นักเรียนจะคือจริงๆอาขยานนะคะนักเรียนจะอ่านเป็นร้อยแก้วก็ได้ร้อยกรองก็ได้เพราะว่าเราเอาที่ความหมายของมันแหละแต่คุณครูอยากให้เรียนฝึกท่องทำนองเสนาะให้เป็น นะคะให้สอดคล้องกับฉันทลักษณ์ของ บทประพันธ์ชนิดต่างๆนะคะส่วนตัวชี้วัดนี้คุณครูเก็บอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6แหละเก็บอยู่6ตัวชี้วัดนะคะ มา สำนวนคืออะไรคุณครูเคยพูดไปแล้วนะสำนวนก็คือคำกล่าวสั้นๆพูดไปแล้วนี่หมายถึงตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคุณครูเอาเรื่องกรสี่มาสอนจำได้ไหมกรสี่คำขวัญ นะคะคติสำนวนไทยเป็นคำกล่าวสั้นๆที่มี ความหมายเชิงเปรียบเทียบแบ่งออกเป็น3ประเภทก็คือ1สำนวนที่ มีความหมายเชิงเปรียบเทียบหรือมีความหมายแฝงเช่น กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ เห็นไหมถั่วกับงาเนี่ยเมล็ดมันต่างกันไหมคะ ต่างงามันเมล็ดเล็กๆถูกไหมถ้าเราเอามันไปคั่วรวมกัน กว่าที่ถั่วเนี่ยมันสุกยากเมล็ดมันใหญ่ โมเลกุลมันแข็งกว่ากันอ่ะ กว่าถั่วจะสุกงานี้ไหม้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ควรทำอะไรที่มันต่างกันมากสองอย่างพร้อมกันนะคะเงียบเหมือนเป่าสากสากมันพูดได้ไหมมันตันๆเอามาเป่าแล้วมีสัญญาณตอบกลับแล้วไหมไม่มีอันนี้คือสำนวนที่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบนะคะ ส่วนสุภาษิตสุภาษิตคืออะไรคือถ้อยคำที่เป็นคติ สอนใจนะคะจะ ส่วนมากจะเป็นไปในเชิงสั่งสอนแนะนำเช่น ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ไว้ใจทางวางใจคนจะจนใจเองนี่นะคะคบคนให้ดูหน้าซื้อผ้าให้ดูเนื้อนะคะส่วนคำพังเพยคืออะไรคำพังเพยคือถ้อยคำที่ใช้กล่าวเปรียบเทียบส่วนมากก็จะเป็นคำคล้องจองนะคะเช่น ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด โอ้ยไกล คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะคะนี่คือสำนวนสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยส่วนบทที่เราเรียนตอนนี้เป็นคำประพันธ์สุภาษิตนะคะ ต่อเลยนี่คำขวัญครูให้อย่างที่นักเรียนเห็นอยู่ ตลอดคำขวัญวันเด็กใช่ไหมคำขวัญ วันครูอาจจะเป็นคำขวัญประจำจังหวัดอันนี้ครูรู้สึกว่าครูเคยได้อธิบายค่อนข้างละเอียดไปแล้วนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะพูดคร่าวๆเนาะ คำขวัญก็คือเป็นถ้อยคำที่มีคติเตือนใจเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติมักใช้คำคล้องจองที่จำง่ายเช่นสามัคคีมีวินัยใฝ่ธรรมะแยกขยะก่อนทิ้ง ไม่ใช่ นั่นแหละก็เป็นคำขวัญได้นะคะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่หมดราศีไปทั้งเมืองนะคะเห็นไหมน้องคนนี้บอกว่าเด็กดีเป็นสีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติเจริญ น้องแกลก็ถามห้องอะไรน่ะก็คำขวัญวันเด็กไงล่ะ นะ อันนี้บทร้อยกรองบทร้อยกรองก็คือถ้อยคำที่แต่งขึ้นมาตามลักษณะฉันทลักษณ์มีการจำกัดจำนวนคำที่มีสัมผัสร้อยกรองนี่เลยที่เราจะได้เรียนคือคำประพันธ์สุภาษิตลักษณะที่ครูพูดไปว่าบางแห่งก็บอกว่า มันเป็นกาบยานี11กับยานี11ที่ลักษณะของมันก็คือข้างหน้า5คำข้างหลัง6คำใช่ไหมหรือบางที่ก็บอกว่าบทกลอนที่เราเรียนเนี่ย เป็น เป็น ฉันเนี่ยน่าจะเป็นอินทรวิเชียรฉันท์อินทรวิเชียรฉันท์ยากนะสำหรับนักเรียนอังควรอธิบายคร่าวๆว่า ฉันทลักษณ์ของบทประพันธ์ประเภทฉันก็จะบังคับคำครุคำละหุคำครุก็คือคำหนักคำหนักก็คือคำที่ผสมในสระเสียงยาวหรือสระเกินพวกอังไอไอเอาถือว่าเป็นคำครุแล้วคำฉันอยู่ในหนึ่งวรรคจะมีครุครุสองคำละหุละหุสองคำ ยากไปใช่ไหมทีนี้อันนี้คือลักษณะคำประพันธ์ของฉันและบทที่นักเรียนเรียนเนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงว่าตกลงคือคำ คือฉันหรือว่ากล่าวก็เรียกได้ทั้งสองแบบนะคะคุณครูว่าทีนี้มาดูคำอ่าน อ่านว่าพฤกษบ พกาสรถ้าอ่านว่าพฤกษบพกาสรปั๊บอันนี้คุณครูก๊อปมาจากคุณครูที่ก็สอนออนไลน์เหมือนกันนะคะถ้าอ่านว่าพฤกษบพกาสรปั๊บเนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นกาบเพราะว่ามันจะมี5คำพฤกษบพกาสรอีกกุญชรอันปลดปรง หน้า5หลัง6เป็น11เข้าข่ายกาบยานี11ไหมคะแต่ถ้าบอกว่ามันเป็น ฉันโอ้ยไม่อธิบายมันเดี๋ยวมันจะยากสนุกเนี่ยเอาเป็นว่ามันอ่านว่าพฤกษบกาสรอีกกุญชรอันปลดปรงโททนเสน่ห์คงสำคัญไหมในกายมี นะคะ ทีนี้ อันนี้คือเดี๋ยวครูจะให้ท่องเป็นทำนองสนอนะครูจะท่องให้ฟังว่า การอ่านทำนองสนอนี้ อ่านยังไง นะคะอ่าน อาจจะมีเสียงแทรกนะคะนักเรียนก็ ฟังแค่เสียงครูแป้งก็แล้วกันนะคะแล้วตัดเสียงแทรกมันไม่ใช่ใน TikTok แล้วมาตัดเสียงต้นฉบับออกก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม <coughs> พฤกษบ กาสร อีกกุญชร อันปลดปลง โท ทน เสน่ห์คง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางไว้ มาลายสิ้น ทั้งอินทรีย์ สถิตทั่ว แต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา จริงๆการอ่านทำนองเสนาะเราไม่ต้องแบบ ใส่เอื้อนอะไรมากก็ได้สำหรับคนฝึกขั้นแรกนะคะแค่เราแบ่งจำนวนคำถูกต้องแล้วก็ออกเสียงรอเรือลอลิงควบกล้ำถูกต้องนะคะก็จะทำให้มันไพเราะขึ้นมาได้นะ ทีนี้งานนะจ๊ะงาน คุณครูก็ จะยังไม่พูดถึง คำละหุคำครุอะไรมากเดี๋ยวนักเรียนก็จะ คือมันยากนะคะความหมายเนี่ยก็คืออย่างที่ครูอธิบายไปแล้วว่าวัวควายช้างม้าเมื่อตายไปแล้วน่ะเขาก็จะ เหลือเขี้ยวเหลืองาเหลือฟันเอาไว้ให้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยมีชีวิตอยู่นะคะส่วนคนเราเมื่อตายไปแล้วร่างกายก็จะสูญสิ้นเหลือไว้แต่อะไรคะความดีความชั่วส่วนคำที่มักจะเขียนผิดคำนี้นะ เดี๋ยวนะ เนี่ยอย่างคุณครูเขียนหน้ากระดานให้เพื่อนๆที่เรียนออนไซต์ก็ยังสู้ไปเขียนผิดนะนักเรียนคำนี้นะอ่านว่าโทโทนแปลว่าฟันใช่ไหม เสน่ห์แปลว่าเขาสัตว์เสน่ห์แปลว่าเขาหรือกระดูกอะไรพวกนี้นะคะ เขี้ยวงาได้หมดโทโทนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายนี้ นะคะอ่านให้ถูกนะแล้วนักเรียนไปฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะ นะคะฝึกอ่านทำนองเสนาะแล้วก็ ทำแบบฝึกหัดหน้า194นะฝึกอ่านด้วยเพราะว่า ถ้าได้มาเรียนออนไซต์เนี่ยคุณครูจะต้องให้สอบเหมือนเพื่อนที่เขาออนไลน์เนี่ยเขาได้สอบทุกคน แต่พวกเรานี้คุณครูจะประเมินแบบอ่านนั้นก็ไม่ได้ เพราะ คุณครูคิดว่าคุณครูประเมินไม่ได้แน่นอนนะ ก็คือนักเรียนก็เปิดมาทำแบบฝึกหัดหน้า194นะคะให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำต่อไปนี้5คะแนนนะจ๊ะกุญชรอ่านว่ากุญชรอ่านว่ากุญแจมาให้ครูนะนี่อันนี้อ่านว่ากุญชรแล้วมีนะ คุณครูให้ท่องนี่แหละ พฤกษบกาสอนอีกุญชรอันโปรดปรงบางคนที่ท่องอีกุญแจ อันโปรดปรงมาหาครูด้วยนะบางคนก็ พฤกษบ กาสอนเอาคุณว่าครูกำลังฟังเรื่องสยองอยู่นะฝึกท่องให้ได้นะคะเสน่ห์อ่านว่าเสน่ห์นะคะ อันนี้ มีหอนำนะมีเสียงหอมาออกเสียงช่วยจ้ามาลายนะคะมาลายอ่านว่ามาลายพฤกษบกาสอนอ่านว่าพฤกษบกาสอนนะคะพฤกษบพระกาสอนก็ได้ออกเสียงอักกึ่งเสียงนะคะ น่าจะอยู่ในฉันทลักษณ์กาบยานี11นั่นแหละเพราะว่ามันจะได้แบ่งข้างหน้าเป็น5คำนะคะอ่านว่าพฤกษบพระกาสอนนะคะ นรชาติวางวายนะคะ อันนี้ออกเสียงอะอิ นรชาติวางวายนะคะ ก็อ่านว่านรชาติ หรือนรชาติวางวายก็ได้ หรือนรชาติวางวายก็ได้ได้ทั้งสองแบบนะคะ ต่อไป กุญชรหมายถึงอะไรครูบอกไปแล้วหมายถึงช้างพฤษภหมายถึงวัวนะคะ กาสรก็คือควาย ปลดปรงวางวายหมายถึงตายครูพูดไปแล้วคนฟันหรืองา อินทรีย์ก็คือร่างกาย โลกาหมายถึงโลกของเรานะคะเสน่ห์ก็คือเขา นรชาติก็คือคน สถิตก็คืออยู่ ให้นักเรียนบอกความหมายหน้า194นะคะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้ คาบหน้ายังเรียนเรื่องนี้อยู่นะคะ แล้วคุณครูจะพาทำอะไร ไว้ค่อยลุ้นกันก็แล้วกันสำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่จีน อยากจะพูดภาษาจีนแต่ว่าดูสิ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ มีคนอีสานอยู่ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่ แต่คุณครูสวยไหมวันนี้ สวยสิ โอเค สวัสดีค่ะ